ครับผมสวัสดีครับผม มึงไปลักหมวกไอ้มาใส่อีกแล้วบักกันนี่
จะรักหาทั้งไทยใช้เพียขินแต่เราเพียเป็นดำ
<laughs> โอ้นะครับผมวันนี้ต้มปลานะครับผมทั้งผุนกับเป็ดจมน้ำตายนะครับผม นะครับโอ้เป็ดจมน้ำที่วัด นะครับวันนี้ทีมงานอนอัวนะครับผมมาทำกับข้าวรอ คณะลุงพลนะ นะครับ ทีมงานอนอัวนะครับนี่ครับน้องๆมาทำกับข้าวรอนะครับอ๋อเป็ดมุดน้ำแล้วบัดนี้ โอ้นะครับผม อันนี้ก็เป็นปลานะครับอันนี้ก็เป็นปลานะครับผม อันนั้นก็เป็นเป็ดนะครับ เออผู้ใดบ่กินเป็ดก็กินปลาผู้ใดบ่กินปลาก็กินเป็ดนะครับผม
ไก่
เออ ฮะ ไก่อีกแล้วบ่ เออ นะครับผมทีมงานอนอัวครัวแตกนะครับผมมาครบทีมนะวันนี้ full team full team ทีมงานอนอัวครัวแตกนะครับมื้อนี้ อันอันร้านเพิ่นจักมันเฮ็ดหยังบู้อยู่ข้างเทิงหั่น บ่ได้จักเถื่อ <laughs> โอ้บักอันนี้แหม โอ้แม่นบ่ โอ้มุดน้ำเอาอยู่ติ
เกี่ยว
มันเกี่ยวกอบัวแล้ว มันเกี่ยวกอบัวแล้วที่แรกว่าบ่ถึกไงปานในมื้อเช้านี่ติยิงกันเพิ่นนั่นอยู่ทางนี้ก็กอบัวคือกันได้กอไม้กอหญ้า
ไล่เลย ไล่แบบ
เอาคั่วต้มเลย
คั่วต้มเลยต้มต้มไปให้ผู้เฒ่าเลย
คั่วไป
เฮ็ดลาบให้เล่านำไปเด้อ ลาบเป็ดลาบปลา ลาบเป็ดแหม เออ เฮ็ดให้ผู้เฒ่า
ใส่เกียร์ไปละ
อยู่บ้าน ให้เล่ากำลังนึ่งข้าวไว้ท่าอยู่ ปลาซิวเอาดูมึงยิงได้เหรอ
ไอ้เนี่ยอะไรได้
ได้ยิงดิ นะครับผมผู้ พ่อครัวผู้ปรุงกับปรุงครับผมผู้ซอยกับซอยนะครับผู้ฟักกับฟักผู้ลกกับลกนะครับ ผู้ผู้เว้านี่บ่เฮ็ดหยังครับ <laughs> อันนี้เป็นผู้เว้าเด้เฮ้ยอันนี้เป็นผู้เว้าเด้เฮ้ย ทางพุ่นก็ลกขนเป็ดแล้วครับผมทางพุ่นนะครับผม นะ เอาแล้วครับผมเอาไว้แง่หูเอาไว้ปั้นหูได้เด้อขนเป็ดอ่ะ
ดีว่า
<laughs> นะครับทางนี้กับผู้ปรุงนะครับผู้ปรุง อันนี้ผู้ซอย อันนั้นผู้ลก อันนี้ผู้ภาคได้อเว้าอยู่นี่ผู้ภาคครับผม
อ๋อภาษาบ้านนอกเขาก็บักปากครับ
โอ้บักอันนี้ บักภาคมึงบ่ว่าสอนรามพุ่นเด้ บักภาคหมายถึงรอคือสอนรามเด้เฮ้ย พี่ภาคขามึงบ่เคยได้ยินบ่ ดาวพระศุกร์อ่ะ เออสอนรามพุ่นเด้เป็นพระเอกอ่ะ เราเกิดบ่ทันบ่ เออ สอนรามพุ่นเด้เป็นพระเอกแบบพี่ภาคขาน่ะ ลงมานี่มาเฮ็ดนั่นได้กินซอยเพิ่นนี่นะ มันพอแล้ว โอ้บักอันนี้แหม่ซอยเครื่องนี่เด้ซอยเครื่องนี่เด้
ไปก็เป็นทีมงานเพิ่น
โอ้บักอันนี้แม่มึงก็มาร่วมกับทีมงานอนอัวเพิ่นได้ไหม โอ้บักอันนี้ กระป๋องสีนั่นว่างมาตั้งว่าโดนแล้วโอ้หางเอ้ยตายไปตอนนั้น เอาเอาน้ำผลไม้น้ำผลไม้ เออน้ำผลไม้น้ำผลไม้ เออ เออน้ำผลไม้ครับน้ำผลไม้ อันนั้นมันจะกินเป๊ปซี่นะครับอันนั้นเอาเอากระป๋องมันมากินเป๊ปซี่ซื้อนะครับผมเนาะ โอ้บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าไหมเอฟซี นะครับบรรยากาศ บ้านๆอันนี้เริ่มฟักแล้วครับเริ่มฟักแล้วครับ เริ่มฟักแล้วครับ ฟักลาบ ฮะ <laughs> ฟักลาบฟักลาบ มันสิบ่ได้บ่อะล่ะ อืมฟักแล้ว ฟักแล้วมันสิบ่ได้บ่อะล่ะ อันนี้คืออาหารนะครับผมอย่าดราม่านะครับอันนี้คืออาหาร อันถ้าบ่อยากกินแนวมีเลือดมีอย่างกันนี่เด้อครับหน่อไม้ก็มีเด้อครับ ไม่ให้กินเองครับหน่อไม้ครับ <laughs> ผู้ใดกินแค่หน่อไม้ไม่ให้กินเองครับผู้ใดจะกินตำบักหุ่งก็มา มาตำกินเองนะครับผม นะ ผู้ใดกินบักหุ่งก็มาเอาไปตำกินเองนะครับอันนี้ก็บักหุ่งมะละกอ มะละกอมะละกอ นี่ครับ นี่ครับบักหุ่งหลายอยู่ครับมีอยู่มีอยู่พอได้ตำอยู่ อ่ะนะครับเนาะ แล้วก็อยากกินผลไม้ก็มาเก็บเอาอีกครับผมสวรสนะครับผม มาเก็บเอาครับสวรสนะครับสวรสนะครับผมสวรสพ่อใหญ่ทนนะครับผม ตอนนี้น้ำน้ำกำลังเออนะครับผมอู้หน่อไม้ไหม ใช่ไหมครับ เอฟ ซี ขึ้นหลายครับครับผมหนึ่งสองสาม โอ้นะครับ นี่ครับหน่อไม้หลายครับผมหน่อไม้ก็หลาย บักห้านี่ไหม บัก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 ห้า เดี๋ยว มึงยิ่งมาใส่หมวกขาวๆกัน <laughs> นะครับผมทีมงานนะครับผมเพชร นะครับทำกับข้าวนะครับผู้บ่าวเนี่ยผู้บ่าวไม่ต้องผู้บ่าวเลยครับผมทีมงานอ้วนๆอันนี้กับผู้บ่าวป่ะเนี่ย บ่าวเนาะเออ นี่บ่าวแม็กนะครับอันนี้กับผู้บ่าวเลยครับผม เอออันนั้นกับบ่าวเลย อันพุ่นกับพี่บ้าผม ยืนถอดเสื้ออยู่ทั้งเงื่อนครับ <laughs> ผมบรรยากาศ โอ้ร้อย นะครับผมกับฟักผู้ฟักกับฟักนะครับผมผู้ถอนกับถอน ผู้นี่กับนี่นะครับผู้ต้มกับต้มต้มปลากับมีนะครับผมต้มปลานะครับผม โอ้นะครับต้มไปแล้วครับต้มไปแล้วครับผม อืม ต้มปลา ใส่ไปแล้วครับผมใส่ไปแล้ว
ไปไปใส่ ไปยัง ผมไม่อยากหรอก
อันนี้กระมังอันนี้ ไอ้ไอ้ไอ้แท้ไอ้ไอ้ล่างไว้แล้วดิ ต้มแล้วแล้ววะต้มแล้วใส่ ใส่กระมังไงคุณว่างอยู่คุณ อืม <laughs> บ้านไหมไอ้ถาดนั่นไหมใช่
ว้าเดี๋ยวเสียหมอง
บ้านไอ้ถาดนั่นไหม โอ้ใส่หม้อหม้อหูอ่ะ
พวกผมหมด
โอ้บ่หูบ่
พอแล้ว
โอ้ใส่หม้อหุงข้าวหน่อย
เอาใจวะถึงไปไหมวะเดี๋ยวเดี๋ยวถึงไปข้างในเลยวะ มันได้แค่วะ
<laughs> แต่ตัวเรือนี่ถ้ากันนั่นต้มปลายามใดสมปล่อยงามยามนั้นได้บ่บ่
เว้ยมาถึงนะต้องให้เขาพอ
โอ้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ